จำนองคืออะไรเข้าใจง่ายในคลิปเดียว สวัสดีครับโค้ชเต๊ะ Home for Cash วันนี้นะครับเราจะมาอธิบายให้ฟังกันนะครับว่าการจำนองคืออะไร การจำนองนะครับคือสัญญากู้ยืมเงินรูปแบบหนึ่งนะครับโดยมีการจดจำนองใช้อสังหานะครับเป็นการค้ำประกันสัญญาเงินกู้ โดยปกติเราจะรู้จักการจำนองนะครับหรือสัญญาจำนองในการกู้ซื้อบ้านกับธนาคารกับแบงก์สมมติว่าเวลาเราไปซื้อบ้านแบงก์ก็จะให้กู้เงินแบงก์ก็จะมีสัญญาเงินกู้ สัญญาจำนองนะครับแล้วก็สัญญาแนบท้ายจำนองนะครับไปจดทะเบียนกันที่กรมที่ดินโดยการเอาบ้านนี้เป็นประกันเอาไว้สำหรับการกู้กับ non bank ก็จะมีความแตกต่างกันนะครับเพราะว่าตั้งแต่วงเงินโดยปกตินะครับการกู้แบงก์เพื่อซื้อบ้านใหม่ก็จะใช้การจดจำนองนะครับโดยจะอนุมัติวงเงินเต็ม 100% ของราคาบ้านนะครับสมมติว่าเราไปดูบ้านโครงการหมู่บ้านมูลค่า 5 ล้านบาทแบงก์ก็จะปล่อยกู้ประมาณ 5 ล้าน หรือว่าถ้าติดภาระก็อาจจะติดลบ 10% นะครับอาจจะให้กู้ 4 ล้าน 5 แล้วก็มาจดจำนองกันที่กรมที่ดินแต่การจำนองแบบ non bank หรือว่าสินเชื่อประเภท Home for Cash ก็จะมีมุมมองพิจารณาวงเงินที่แตกต่างกับธนาคาร โดยปกตินะครับสินเชื่อประเภท Home for Cash ก็จะอนุมัติวงเงินให้สำหรับการจำนอง 30-40% สมมติว่าบ้านหลังละ 5 ล้านนะครับผู้ขอกู้นะครับซื้อบ้านมาเป็นเงินสด หรือว่าผ่อนบ้านหมดแล้วพ่อแม่ให้มามูลค่า 5 ล้านนะแล้วมีความจำเป็นต้องใช้เงินด่วนก็มาขอจดจำนองเราก็อาจจะอนุมัติวงเงินประมาณสัก 40% สมมติทางลูกหนี้นะครับทักมาหาเรา หรือว่าหาเจ้าไหนก็ได้นะครับเป็นการแชร์ความรู้กันเนอะทักมานะครับแล้วก็คุยกันเงื่อนไขวงเงินสมมติว่าเราอนุมัติยอดไป 2 ล้าน ก็จะต้องมีการหักค่าธรรมเนียมเงินกู้โดยปกติเราจะเรียกว่าค่า front โดยปกติจะหักกันประมาณสัก 5% 5% ของ 2 ล้านนะครับก็คือ 100,000 บาทนี่คือค่า front นะครับหรือว่าค่าธรรมเนียมวงเงินกู้เสร็จแล้วก็จะมีดอกเบี้ยล่วงหน้านะครับโดยปกติของเราก็อยู่ที่ประมาณ 9-15% สมมติเคสนี้นะครับ 1% ยอด 2 ล้านครับก็เดือนละ 20,000 จะมีการหักดอกล่วงหน้าประมาณ 3 เดือนก็ 60,000 นะครับแปลว่ายอด 2 ล้านก็ต้องหัก 100,000 และค่าธรรมเนียมแล้วก็หักอีก 60,000 นะครับดอกเบี้ยล่วงหน้า 3 เดือนจะมีค่าใช้จ่ายตัวนึงครับเขาเรียกว่าค่าจดจำนองค่าจดจำนองนะครับคือ 1% ของวงเงินกู้ก็คือ 1% ของ 2 ล้านก็คือ 20,000 รวมค่าใช้จ่ายที่กรมที่ดินก็คือ 180,000 ก็จะเหลือวงเงิน 1,820,000 อันนี้เรายังคุยกันออนไลน์อยู่นะแต่ว่าลูกค้าตกลงแล้วนัดทำธุรกรรมพรุ่งนี้ที่กรมที่ดินแนวทางนะครับอาจจะเจอกันที่ทำจำนองก่อนนะครับประมาณสัก 9 โมงไปดูบ้านกันเรียบร้อยนะครับว่าตรงปกตรงกับรูปรายละเอียดต่างๆแต่แล้วก็มากันต่อที่กรมที่ดินนะครับอาจจะถึงกรมที่ดินสัก 10 โมงก็จดจำนองผู้ให้กู้หรือนายทุนนะอาจจะเตรียมแคชเชียร์เช็คมานะครับตามชื่อหลังโฉนดก็ได้หรือว่าถ้าสมัยนี้ยอดวงเงินไม่เยอะอาจจะโอนนะครับโอนตามชื่อหลังโฉนดเลยก็ได้อันนี้จำเป็นเลยนะครับว่าต้องจ่ายเงินนะครับเป็นแคชเชียร์เช็คนะครับหรือเป็นโอนนะครับตามชื่อหลังโฉนดเท่านั้นเพื่อป้องกันปัญหานะว่าไม่ได้รับห้ามโอนให้คนอื่นนะครับโอนให้แฟนโอนให้ลูกโอนให้กิ๊กนี้ไม่ได้เลยสินทรัพย์ที่มาค้ำประกันนะครับไม่ยากเช่นคอนโดที่มีราคาตลาดอยู่แล้วหรือว่าเป็นบ้านในโครงการก็อาจจะสามารถจบภายใน 1 วัน 2 วันได้เลยแต่เป็นสินทรัพย์ที่ชิ้นใหญ่ต้องมีการประเมินราคาใช้เวลาหาคู่เทียบหรือว่าเป็นบ้านที่สร้างเองแล้วก็ต้องหาเอกสารอาจจะใช้เวลานานกว่านั้นนี่คือกระบวนการตั้งแต่ต้นจนจบของการจำนองทรัพย์อะไรนะครับที่นำมาจำนองได้บ้างบ้านทาวน์เฮาส์ตึกแถวอาคารพาณิชย์หรือไม่ว่าจะเป็นที่ดินเปล่าอพาร์ตเมนต์นะครับโรงแรมคอนโดโกดังจริงๆเรารับหมดเลยนะครับผมข้อดีนะครับที่มาจำนองกับทางเรานะครับอันดับแรกเลยนะครับเราก็ประเมินฟรีนะครับเราไม่มีค่าใช้จ่ายในการประเมินดอกเบี้ยถูกนะครับเริ่มต้นที่นะครับ 0.75% ต่อเดือนนะครับหรือว่า 9% ต่อปี เราให้ยอดสูงนะครับถึง 40% ของมูลค่าทรัพย์ทำงานรวดเร็วนะครับนะฮะเรามีทีมงาน 7 วัน แล้วก็มีทีมงานมืออาชีพนะครับทำมามากกว่า 10 ปี ช่วยดูแลให้คำแนะนำและสำหรับผู้กู้นะครับเราก็ยังช่วยแนะนำนะครับและเข้าใจนะครับว่าเราเนี่ยเป็นทางผ่านนะครับบางทีลูกค้าอาจจะต้องการดอกเบี้ยที่ถูกกว่านี้นะครับหรือต้องการวงเงินที่สูงกว่านี้นะครับเราจะช่วยแนะนำนะครับกระบวนการในการกลับไปกู้ธนาคารได้ หรือว่าผู้กู้นะครับต้องการขายนะครับเราก็มีทีมงานแนะนำนะครับให้ช่วยขายได้ด้วยเช่นกัน ท่านไหนที่สนใจนะครับต้องการใช้เงินด่วนนะครับสามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับเรามีทีมงานดูแลตลอด 7 วันตามด้านล่างนี้ได้เลยครับ